มาดูโจทย์เก่าของคุณศรีสุวรรณจรรยากันหน่อยนะครับ
ค่ะ
อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาโพสต์เลยนะครับบอกว่านี่แหละเวรกรรมมีจริงกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เจ้าตัวเล่าให้ฟังครับเคยถูกคุณศรีสุวรรณร้องเรียน จนทำให้ถูกปลดจากตำแหน่งสสแล้วก็ถูกดำเนินคดี ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุรักษ์มีตำแหน่งเป็นคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณกลาง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีงบประมาณเข้ามาจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแต่จากการตรวจสอบพบว่างบตัวนั้นถูกใช้แพงเกินจริง ก็เลยไม่ได้อนุมัติงบประมาณก้อนนั้น แต่ต่อมาครับคุณศักดาซึ่งเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในขณะนั้น ออกมาแฉกลางที่ประชุมพิจารณางบประมาณว่า มีคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณกลางคนหนึ่งตบทรัพย์เขา 5 ล้านบาท แต่คุณศักดาไม่แถลงข่าว แต่กลับไปพูดกับคนอื่นๆว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ แท้จริงแล้วเนี่ยไม่มีการตบทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายคุณศรีสุวรรณจรรยากลับไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.
แต่ว่าถ้าทำงานไม่เสร็จประมาณปี 63 เป็นปีแรกที่มีครับ นะครับทั้งทอดแล้วเนี่ยมันจะเกิด
แล้วตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางดร.
กรณีภัยพิบัติต่างๆซึ่ง
อนุรักษ์ก็บอกว่าทุกข์ใจมากเพราะต้องต่อสู้คดีเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลบ่ายวันนี้ตัวเขาเองเนี่ยต้องไปขึ้นศาลเพราะว่าเขายื่นฟ้องคุณศักดาและเลขาธิการปปช.
ว่าภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้เนี่ย เขาจดกันเรียกว่ามีการเรียกรับเงิน 3 พันบาท ผมได้ดู เกี่ยวกับเรื่องนายศรีสุวรรณตำรวจจับกุม
เอาไว้ซึ่งดร. อนุรักษ์เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวแต่ว่าร่วมกับคนอื่นๆ
ในข้อหาเรียกรับเงิน ทางกรมการข้าว 3 ล้านบาท
โดยเฉพาะหน่วยงานที่ชอบไปร้องเรียนบ่อยๆ
ว่าซึ่ง
เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยได้เงินในการให้มาร้องเรียน
เป็นผู้ร้องเรียน